คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 27 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ ลงสนาม 2 คู่ครับ และผมหยิบยกมาวิเคราะห์ทั้ง 2 คู่ โดยคู่แรกนิวยอร์กลิเบอร์ตี้6โมงเช้าเจอกับ LA Spark และหนึ่งคู่ครับวอชิงตันมิสติกเจอกับซีแอตเทิลสตอร์มตอน6โมงครึ่งครับ แต่ก่อนเราไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับ ไปพูดถึงผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับที่เพิ่งจบไปเช้าวันเสาร์ครับ โดยผมให้ทัศนะไว้ 2 คู่ครับ โดยที่คู่แรกครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เจอกับฟินิกซ์เมอร์คิวรีก่อนแข่งเจ้าบ้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เป็นต่อประมาณ 6 แต้มครับ คู่นี้ผมให้กัดฟันเลือกมวยรองครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านไหวครับ แม้ทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เองครับก็จะมีปัญหาในการออกสตาร์ทในเกมนี้ก็ตามครับ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้สามารถเอาชนะมาได้ 89-76 ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นการ์ดยอดแม่ทัพประจำทีมซาบีนาโยเนสกู 29 แต้ม 5 รีบาวด์ 8 แอสซิสต์ สุดท้ายนิวยอร์กลิเบอร์ตี้สามารถประคองเกมเก็บชัยผ่านราคาได้คู่แรกกราบขออภัยด้วย แต่คู่ที่ 2 ก็ไม่มีปัญหาการพบกันระหว่างทางด้านมินเนโซตาลินส์เจอกับลาสเวกัสเอสครับ โดยคู่นี้ผมให้หนีไปสกอร์สูง 160 ครับ แล้วก็ทรงบาสก็มาเริ่มสูงในควอเตอร์ที่ 3 ครับ กดกันไปถึง 60 แต้ม และสุดท้ายก็เป็นมินเนโซตาลินส์เอาชนะไปได้ขาดลอยไร้เทียมทาน 109-78 สกอร์รวมอยู่ที่ 187 ครับ ข้ามฟากราคาเปิดมา 20 กว่าแต้มครับ หวานเจี๊ยบครับ โดย starting lineup ของ New York Liberty ในวันนี้ครับ วันอาทิตย์ครับซาบีนาโยเนสกู นาตาชา คราวเบรนนาสจวตเลโอนี่ไฟบิช แล้วก็เอนยาราซาบอลีส่วนทีมเยือนลาสเวกัสเอสครับนำโดยเคลซี่พรัมครับจูลี่อลูแมนอสุราสตีเฟน เดริก้าแฮมบรีและริเกียแจ็กสัน โดยในซีซั่นนี้ Offensive Rating หรือประสิทธิภาพในเกมบุกของ New York Liberty อยู่ที่ 87.4 ครับ ถือว่าสูงมากครับ ส่วน LA Spark ก็ไม่ธรรมดาครับ อยู่ที่ 84.4 แต้มต่อเกมครับ ซึ่งก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมครับ มีเรื่องราวของสกอร์สูงที่น่าลุ้นอยู่พอสมควรครับ เนื่องจากคู่นี้นิวยอร์กลิเบอร์ตี้เป็นต่อค่อนข้างโหดครับ อีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจครับ เลือกสกอร์สูง 174 คู่นี้น่าจะเชียร์สบายๆที่สุดแล้วครับ เราไปกันต่อครับในคู่ที่ 2 ก็จะเป็นการพบกันครับทางด้านเจ้าบ้าน วอชิงตันมิสติกครับจะเปิดบ้านเจอกับซีแอตเทิลสตอร์มครับทีมเจ้าพายุ ในเวลา 6 โมงครึ่งครับก็ถัดจากคู่แรกครับ โดยวอชิงตันมิสติกนำโดย point guard บริตนีย์ไซ shooting guard เป็นโซเนียซีตรอนครับมีซักซัตตัน small forward ผู้เล่นชุดวงในเป็นคิกิอาเรียเฟนครับกับสเตฟานีดอสันคอย rebound ครับส่วนซีแอตเทิลสตอร์มครับนำโดยแม่ทัพสกายล่าดิกินสมิธ โดยมี shooting guard มือยิง 3 แต้มเอริก้าวิลเลอร์เอนิก้าออกวูมิเก้ครับก็เป็นตัวที่เล่น power play ได้ครับแกบบี้วิลเลียมส์เอซี่เมกเบเกอร์ครับ โดยวอชิงตันมิสติกอยู่ในอันดับ 4 ในสายตะวันออก ส่วนซีแอตเทิลสตอร์มอยู่ในอันดับ 3 ครับสถิติของซีแอตเทิลสตอร์มก็ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าวอชิงตันมิสติกครับ โดยทั้ง 2 ทีมครับก็ถือว่ามีเกมรับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีครับคู่นี้ทุกสำนักจึงเปิดมาค่อนข้างต่ำอยู่ที่ 156 แต้มเท่านั้นครับ ซึ่งก็มองแล้วก็ถือว่าเสียวพอสมควรครับ แต่คู่นี้ครับมองว่าราคาสกอร์ต่ำขนาดนี้ครับมีโอกาสที่ทั้ง 2 ทีมครับค่อนข้างจะสูสีกันแล้วก็เน้นเกมรับเป็นพิเศษ อาจจะทำสกอร์ได้น้อยกว่า 156 คู่ 2 ขอกัดฟันเลือกสกอร์ต่ำ 27 กรกฎาคม 2025 ผมให้ไว้ 2 คู่หน้าช่อง NBA 222 โดยคู่แรกชอบสกอร์สูงนิวยอร์กลิเบอร์ตี้กับ LA Sparks ครับ 174 ที่เปิดมาครับวันนี้ก็ถือว่าโหดพอสมควรแต่น่าจะข้ามฟากได้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเปิดมาต่ำจริงๆครับ 156 แต่ผมเชื่อว่าทั้งสองทีมน่าจะเล่นกันแบบเกร็งๆครับ ที่เปิดมา 156 อาจจะไม่สามารถข้ามไปราคาสูงได้ คู่ 2 ขอกัดฟันเลือกบาสต่ำครับวอชิงตันมิสติกเล่นในบ้าน ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ